Hello BOM NUTTEE I'm Guitar Instructor ครับ สวัสดีครับ ผมบอม ณัฐธีนะครับ ปัจจุบันเป็นมือกีตาร์วง Yesterday นะครับ เคยได้แชมป์โอไดครั้งที่ 10 นะครับ ก็ตอนนี้เป็นครูสอนกีตาร์นะครับ ออนไลน์นะครับ สามารถติดตามได้ทาง Facebook นะครับ บอม ณัฐธีนะครับ ก็ปัจจุบันผมก็เล่น Ibanez AC นะครับ 2204F นะครับ ที่เคยเล่นนะครับ แล้วก็มี 2402 PKF นะครับ ก็ ผมที่เลือก Ibanez เพราะว่าหนึ่งคือ อย่างแรกเลยชอบ feeling คอ และ sound ที่ได้มันตอบสนองกับสิ่งที่ผมเล่น เคย เล่น Ibanez รุ่นน่าจะเป็น RG Series นะครับณตอนนั้นก็ ตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ เมื่อก่อนก็จะเป็นคอบางๆอะไรอย่างนี้ แต่พอเล่นสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่า คอมันเริ่มจะแบบ มันบางไปเลยครับไม่ตอบสนองกับแนวที่เราเล่นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สัมผัสแรกเลยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับไอตัว AC ที่ผมตัว Patrick นะครับ อย่างแรกเลย น่าจะเป็นเรื่องวัสดุ สัมผัส คืออาจจะด้วย ราคาค่อนข้างจะแตกต่างกันพอสมควรนะฮะ แต่ feeling ที่ส่วนตัวผมนะครับ ที่รู้สึกว่าไม่ได้แตกต่าง ผมว่าคอเนี่ยมันก็จะเหมือน AC ทั่วไป ถ้าคนชอบ feeling แบบว่า feeling AC นะครับ แต่อาจจะงบไม่ถึงขนาดแบบขั้นนั้นนะฮะ ตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ คนที่ชอบคอแบบนั้นอยู่นะฮะ ก็ อย่างแรกเลยนะครับ สัมผัส ถ้าพูดถึง คนที่ชอบเล่น AC แบบว่าชอบสเปค AC ที่รุ่นที่มันสูงหรืออะไรอย่างนี้นะฮะแต่งบไม่ถึงอะไรอย่างนี้ครับสัมผัสตัวนี้ก็ไม่แพ้กันเลยนะฮะจากที่ลองเล่นดูนะฮะ เรื่องคอเรื่องเชฟคออะไรอย่างนี้นะฮะ ส่วนตัว feeling ใช้ได้เลยฮะแล้วก็ อาจจะเป็นเรื่องสัมผัสนิดนึงวัสดุ ต่างๆที่ ค่อนข้างจะก็ตามราคา กับ สินค้าตัวนี้นะฮะ ก็ประมาณนั้นครับ ก็สำหรับถ้า ผมเป็นครูสอน แนะนำตัวนี้ให้ลูกศิษย์ไหม คือ ถ้าในงบที่ อยู่ราคาไม่แรงมากและชอบเล่นแนวที่มันกว้างไม่ใช่แค่ล็อกอย่างเดียวอาจจะเป็นแนวอื่นๆด้วย ผมว่าตัวนี้ก็ตอบโจทย์อยู่ นะฮะแต่ผมถ้าอีกอย่างหนึ่งถ้าคนชอบคอนะฮะคอของ AC นะฮะ feeling อยู่แล้วอะไรเงี้ยตัวนี้ตอบโจทย์ครับ ตอนนี้นะครับผมก็มีผลงานวงนะครับวง Yesterday นะครับก็จะมีเพลงใหม่ๆมานะครับส่วนงานส่วนตัวก็จะมีทำเพลงบรรเลง เก็บไว้นะครับรอโอกาสที่จะปล่อย ก็ไม่รู้เมื่อไหร่เหมือนกันนะฮะ <laughs> ครับแล้วก็ มีงานสอนตอนนี้ช่วงนี้ก็สอน ออนไลน์ซะเป็นส่วนมากนะฮะ แล้วมี Facebook นะครับบอมนัททีนะครับ YouTube ก็บอมนัททีนะครับส่วน Instagram นะครับก็บอมนัททีนะครับ